ตัณหาหลังเกิดขึ้นอีกมากมายนะเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจอีกมากมายจนถึงธรรมะตัณหาธรรมะตัณหาคืออะไร ธรรมะตัณหายินดีพอใจในอะไรรูปร่างสันฐานเอ่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้ายินดีพอใจในการเจริญสมถะวิปัสสนาเป็นธรรมะตัณหาไหมครับ ยินดีพอใจกำหนัดยินดีพอใจในการเจริญสมถะวิปัสสนาเป็นธรรมะตัณหาไหมเป็น เป็นธรรมะตัณหานะอย่าลืมนะ เช่นเวลาสมถะเกิดขึ้นจิตสงบเกิดขึ้นนะจิตตั้งมั่นเกิดขึ้นโอ้โห วันนี้เราเจริญสมาธิจิตเราสงบคงไม่มีใครสงบเท่าเรา เรานี่เจ๋งจริงๆวันนี้สงบอาเชิญยอมยอมฉลบถาม
หลวงพ่อครับตัณหากับฉันทะต่างกันยังไงครับหลวงพ่อครับ
อ๋อต่างกันตัณหานี่อยากอยากเสพ อยากได้ แล้วก็ตัณหาจะมีคำว่าอัตตาตัวตนเป็นผู้เสพเป็นผู้เสวยเป็นผู้ได้รับมีเรามีของเรามีอัตตาตัวตนของเราตัณหามันเกิดร่วมกับทิฏฐิ มันถึงยึดมั่นถือมั่นแล้วเกิดร่วมกับมานะฉะนั้นตัณหาเวลาเกิดขึ้นมามันจะแพ็กเกจมาเต็มหมดเลยมาทั้งมาทั้งทิฏฐิเห็นผิดมาทั้งมานะยกตนชูตนมาทั้งความไม่รู้แล้วก็มาทั้งเจตนากรรมชั่วร้ายทั้งหลายเหล่านี้มาจากสังขารปรุงแต่งในเรื่องที่ไม่ดีมันมาอย่างนี้ฉะนั้นมีความยึดมั่นถือมั่นมีอัตตาตัวตนเพียบเต็มไปหมดมีเรามีของของเราเต็มไปหมดแต่ถ้าฉันทะก็แยกอีกที ถ้าเป็นตัวกามฉันทะนี่เป็นตัวกลุ่มตัณหานั่นเองตัณหาเกิดร่วมกับฉันทะก็ไม่ดีแต่ถ้าที่จะฉันทะต้องเป็นกัตตุกัมยตาฉันทะหรือกุศลฉันทะเอาฉันทะที่ไปอยู่ในกุศลแต่นี่ดีตัวนี้ดีเลยเขาเรียกกุศลฉันทะ ถ้ากุศลฉันทะเกิดร่วมกับสติกุศลฉันทะเกิดร่วมกับปัญญากุศลฉันทะเกิดร่วมกับศรัทธา เกิดร่วมกับกลุ่มกุศลธรรมทั้งหลายก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวอยากจะทำอยากจะทำให้มันดีเป็นการมีใจรักมีภาคเพียรทำมันจะตามมาด้วยความความเพียรเกิดร่วมด้วยและในขณะเดียวกันก็มีปัญญารู้มีสติกำหนดหมายมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของเหตุและผล แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ยึดมั่นเพราะมันเกิดร่วมกับปัญญาเกิดร่วมกับสติเลยไม่มีคำว่าอัตตาตัวตนไม่มีเราไม่มีของของเราอยู่ในตัวกุศลฉันทะนั้นๆนี่คือความต่างกันเลยฉะนั้นตัวฉันทะไม่ได้ปรารถนาเวทนาไม่ได้หวังเอาเวทนามาตอบสนองอัตตาตัวตนฉันทะมันมีความปรารถนาที่จะทำและจะทำให้ดีเพราะเข้าใจจุดหมายที่ดีที่มีปัญญาส่องปัญญาไปกำหนดหมายชัดมันก็เลยกลายเป็นว่ารักในศีลรักในสมาธิรักในปัญญาและไม่ได้ไปมีความยึดมั่นถือมั่นว่ามีอัตตาตัวตนเลยเพราะไปเกิดร่วมกับปัญญาปัญญามาให้ข้อมูล เต็มที่แล้วความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มีอย่างนั้นนี่คือความต่างกันระหว่างกุศลฉันทะกับตัวตัณหา พอจะมองเห็นนะฉะนั้นตัวธรรมะฉันทะ ไอ้ตัวไอ้ธรรมะตัณหาเนี่ยธรรมะตัณหาไอ้ความยินดีในศีลก็ได้ความยินดีว่าศีลเป็นเราเราเป็นศีลสมาธิเป็นเราเราเป็นสมาธิปัญญาเป็นเราเราเป็นปัญญา พอไปมีความยินดีด้วยสำคัญว่าเป็นเราอยู่ในนั้นด้วยมันก็เลยกลายเป็นอัตตาตัวตนทั้งๆที่ไป ขณะก่อนๆเป็นศีลสมาธิปัญญาพอหลังจากศีลสมาธิปัญญาดับไปแล้วก็เลยไปยินดีแล้วก็ไปยึดในศีลสมาธิปัญญาว่าเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา อย่างนี้เป็นธรรมตัณหา ยินดีในศีลในสมถะในวิปัสสนา อันนี้มันศีลสมาธิปัญญาถูกพอไปยึดเนี่ยมันผิดตรงนี้ไอ้ตรงที่ไปตามยึดเนี่ยมันผิดตรงนี้เลย ท่านนึกต้องชำระต่อเวลาที่วิธีการปฏิบัติต้องชำระไม่ให้ศีลสมาไม่ให้ตัณหามานะทิฏฐิไปเกาะหรือไปยึดมั่นศีลสมาธิปัญญาเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา พอจะมองเห็นนะ ยากไหม เอาต่อถึงไหนแล้วเนี่ยถึงตัณหาหก เอาต่อไปก็วิตกหก ตรึกในรูปเขาเรียกรูปวิตก ตรึกในเสียงเรียกสัทธวิตก ตรึกในกลิ่นเรียกคันธวิตก ตรึกในรสเรียกรสวิตกตรึกในผล